กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องวิไลให้โชคทุกท่านครับ ครับมาพบมาเจอกันเช้าของวันที่ 27 นะครับมื้อนี้เป็นวันอังคารที่ 27 เดือนพฤษภาคมครับ 2568เอาครับหยุดชะงักไปก็คือหลานมาพอดีก็เลยหยุดคลิปไปนะครับก็เลยพูดคุยกับหลานพักหนึ่งนะครับ เช้านี้นะครับมาพบมาเจอกันนะครับ เป็นคลิปแนวทางที่2เป็นสำนักที่2หลังจากแอดวิไลนะครับปล่อยแนวทางของเซียนลำห้วยตึง การกลับมารอบใหม่ของเซียนลำห้วยตึงนะครับปล่อยไปแล้วสรุปแล้วนะครับ เน้นให้2คู่นะครับเซียนลำห้วยตึง นะครับ สำหรับ FC นะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาติดตามทางช่องเฮาอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ มี FC คอมเมนต์มาว่าบ่เห็นช่องคุณพ่อวิไล นานๆที่จะขึ้นนะครับ ตามที่จริงนะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เฮาจะบ่พลาดข่าวสารแนวทางนะครับ เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงเพราะว่าแอดวิไลลงทุกมือทุกวันนะครับสำหรับคลิป ตัวเลขแนวทางนะครับลงติดตามอัปเดตอยู่ตลอดนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเฮาจะบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ ครับมาในคลิปนี้เช้านี้เป็นแนวทางสำนักที่2ก็คือ จะเป็นแนวทางของแม่นิดนะครับแม่นิดกทม ชุดล่างนะครับชุดสรุปนะครับมือนี้ แม่นิดนะครับส่งชุดสรุปมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะ เอามาสรุปให้ FC ทางช่องได้ติดตามกัน เพราะว่าปล่อยไปเฉพาะเป็นชุดเต็มนะครับยังบ่สรุปนะครับ มือนี้ ถือว่าแม่นิดนะครับได้ส่งชุดสรุปมาให้แล้ว ครับภาพบรรยากาศเช้านี้นะครับเป็นอึมครึมอึมครึมนะครับท้องฟ้า เหมือนฝนจะตกไม่ตกบ้างนะครับ เป็นบรรยากาศบ่น่าไว้วางใจ นะครับอาจจะมีฝนโปรยปลายก็เป็นได้นะครับตอนนี้เวลากะ1 โมงกว่าๆครับโมงกว่าๆยังไม่ถึง2 โมงนะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศ ทางด้านทิศใต้นะครับเนี่ยเหมือนฝนจะมานะครับทางด้านทิศใต้ นะครับเลยก็นี่เป็นทางด้านทิศตะวันตกกับมืดครึ้มคือกัน เหมือนฝนจะมานะครับ บ่แน่บ่นอนนะครับตอนนี้ยังเป็นโปรยปลายอยู่ฝนเม็ดฝนเป็นโปรยปลายนะครับ เม็ดฝนเป็นโปรยปลายอยู่ บ่แน่บ่นอนนะครับกะ กรมอุตุนิยมวิทยากะประกาศอยู่ว่าจะมีฟ้ามีฝนนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ทาง ภาคเหนือนะครับ FC ทางภาคเหนือเฮา ก็ให้ระมัดระวังนะครับช่วงนี้ถือว่า เริ่มเข้าฤดูฝนแบบเต็มรูปแบบแล้วเฮาก็ระมัดระวังเอานะครับ ตอนนี้ นะครับกะ ข้าวๆกะ ถือว่า ติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ให้ระวังน้ำปลาไหลหลากนะครับ จะได้กะ เอาใจช่วยเหลือกันนะครับ เอาใจซอย FC คุณพ่อคุณแม่ทุก ภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องทั้งภาคเหนือ และกระทั่งอีสานเขาจะมีการผลกระทบเป็นบางส่วนคือกันนะครับสำหรับประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของแม่นิดนะครับ ที่แอดวิไลได้นำเสนอไปแล้วนะครับย้ำว่าเป็นชุดเต็มนะครับลงให้ตั้งแต่วันที่19นะครับ ลงให้วันที่19พฤษภาคม ที่แอดวิไลลงไปแล้วยังบอสรุปนะครับเดี๋ยวปรับมุมกล้องให้ใหม่ นะครับคุณพ่อคุณแม่จะได้ดูแบบเต็มๆนะครับ เอาครับขอทวนอีกรอบหนึ่งก่อนจะไปเบื้องตัววงกลมนะครับเลขติดแม่นิดนะครับจะมี1590ครับ1590คือเลขติดนะครับ หลัก10ล่างนะครับจะมี1มี5มี0แล้วก็หน่วยนะครับ159นะครับ จับคู่ออกมานะครับทั้งเบิดทั้งม้วนนะครับรวมทั้งตัวกัน จะมีอยู่ <coughs> ขออภัยนะครับจะมีอยู่10ชุดพอดี6 7 8 9 10กับตัวกันนะครับจะมีนะครับ51 59 79 61 71 49 91 90 55แล้วก็ตัวกันคือ11นะครับนี่คือ จะเป็นล่างอย่างเดียวนะครับจะเป็นล่างอย่างเดียวครับเบิ่งให้ดี สำหรับตัววงกลม นะครับมือนี้นะครับแม่นิดได้ส่งมาให้แล้ว แม่นิดวงกลมให้แค่3คู่นะครับให้แค่3คู่คือ คู่แรกครับ59ครับ ต่อไปครับคู่ที่2ครับ79คู่สุดท้ายครับ คู่ที่3คือ49นี่ครับคือว่าสรุปแล้วนะครับ แม่นิดสรุปแล้ว สำหรับชุดล่างนะครับ วงกลมให้3คู่เน้นๆนะครับก็คือ59 79 49นะครับ แอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณ แนวทางนะครับแม่นิดนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางสุดสรุปมาให้นะครับ สำหรับเลขดับแม่นิดนะครับแอดวิไลก็ได้นำเสนอปล่อยไปแล้วนะครับดับอยู่ทุกงวดตั้งแต่เปิดตัวมาทางช่องวิไลนะครับ ให้โชค สำหรับเลขดับ ของ คุณแม่นิดกทมถือว่าเอาอยู่ตลอดนะครับยังไม่พลาดนะครับสำหรับเลขดับนะครับ เอาจากใดกะ สุดสรุปล่างอย่างเดียวนะครับ วงกลมให้3คู่นะครับ59 79 49สำหรับเศร้านี้นะครับ เป็นแนวทาง สำนักที่2นะครับ สำนักต่อไปจะเป็นสำนักใดที่จะสรุปมานะครับเขาก็มารอติดตามกัน เดี๋ยวทางแอดวิไลจะนำเสนอให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันไปเรื่อยๆ นะครับ เช้านี้นะครับเราจะจากล่ากันไป กับภาพบรรยากาศนะครับตอนนี้ <laughs> น้องผู้พานะครับก่อนจะไปโรงเรียนเพิ่นก็มา เอาอาหารปลาหางนกยุงเพิ่นนะครับ อยู่หน้าบ้าน นะครับ ก่อนจะไปโรงเรียนตอนนี้ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะไปส่งน้องผู้พานะครับสำหรับเท่านี้จากล่า FC กันไปครับอยู่ดีมีแห้งร่างกายสุขภาพแข็งแรงทุกท่านสวัสดีครับ